ค่าลดหย่อนคืออะไรนะครับ ค่าลดหย่อนเนี่ยช่วยในการลดภาษีของเราครับ วิธีคำนวณภาษีเนี่ยจะคำนวณจากสิ่งที่เรียกว่าเงินได้สุทธิครับ จากรายได้หักด้วยค่าใช้จ่ายหักด้วยค่าลดหย่อนครับ ยิ่งคุณมีเงินได้สุทธิน้อย แปลว่าคุณจะเสียภาษีน้อย ถ้าคุณมีรายการลดหย่อนภาษีมาก ก็จะเป็นตัวช่วยเสียภาษีน้อยลงนั่นเองครับ ตัวหนึ่งที่หลายคนยังไม่รู้นะครับในการลดหย่อนภาษีนั่นคือดอกเบี้ยเงินกู้ยืมหรือว่าดอกเบี้ยบ้านครับ ลดหย่อนภาษีได้สูงสุดคือ 100,000 บาทครับ ดอกเบี้ยที่เราได้จ่ายเพื่อซื้อบ้านหรือว่าคอนโดเพื่ออยู่อาศัยหากได้ตามที่จ่ายจริงเฉพาะของดอกเบี้ยนะสูงสุดไม่เกิน 100,000 บาท ถ้า 2 คนกู้ร่วมกันนะครับจ่ายดอกเบี้ยไปทั้งหมด 100,000 ก็ใช้ได้คนละ 50,000 บาทครับกู้เดี่ยวเราใช้ได้เต็มจำนวนครับแต่ถ้าเกิดกู้ร่วมต้องหารตามจำนวนผู้กู้ครับซึ่งการใช้สิทธิ์จะใช้สำหรับบ้านกี่หลังก็ได้นะครับแต่รวมกันสูงสุดต่อคนต้องไม่เกิน 100,000 บาทครับถ้าสิทธิ์ที่ใช้ยังไม่ถึง 100,000 ก็สามารถใช้สิทธิ์ดอกเบี้ยบ้านเนี่ยมากกว่า 1 หลังได้ครับส่วนเอกสารที่ใช้นะครับคือหลักฐานดอกเบี้ยเงินกู้ยืมหรือว่าแบบชื่อว่ารย02ที่ธนาคารส่งให้ครับค่าลดหย่อนช็อปดีมีคืนครับสำหรับช็อปดีมีคืนนะครับสูงสุดจำนวน 30,000 บาท เป็นรายการลดหย่อนตอนต้นปีที่เราใช้สิทธิ์ครับช่วงมกราจนถึง 15 กุมภานะครับเราจะมีตัวลดหย่อนช็อปดีมีคืน ที่สามารถซื้อสินค้าหรือว่าบริการเนี่ยได้สูงสุดคือ 30,000 บาทครับใครที่เคยใช้สิทธิ์ซื้อไปในตอนนั้นเนี่ยมันคือค่าลดหย่อนของปี 65 นี้นะครับดังนั้นสิ่งที่พี่หนอมอยากแนะนำก็คืออย่าลืมเก็บหลักฐานสำคัญ นั่นคือใบกำกับภาษีที่ผู้ขายออกให้ครับหรือว่าในกรณีที่ซื้อหนังสือนะครับหรือว่า OTOP เนี่ยก็สามารถใช้ใบเสร็จรับเงินที่ผู้ขายออกให้ได้เช่นเดียวกันครับ ถ้าใครเห็นว่ามีประโยชน์นะครับ อย่าลืมฝากกดติดตาม TAXBugnoms แล้วก็ติดตามรายการค่าลดหย่อนตัวอื่นด้วยนะครับประกันสังคมก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ลดหย่อนภาษีได้ครับสำหรับสิทธิ์ในปี 2565 นี้นะครับการนำส่งเงินเข้าประกันสังคมครับสูงสุดที่เราลดหย่อนภาษีได้เนี่ยคือ 6,300 บาทครับตัวเลขที่น้อยลงเนี่ยมันเกิดจากการลดอัตราประกันสังคมในช่วงเดือนพฤษภาถึงกรกฎาแล้วก็เดือนตุลาถึงธันวาครับมีการลดอัตราลงทำให้เงินประกันสังคมที่เรานำส่งเนี่ยมันลดหย่อนภาษีได้ลดลงด้วยครับใครที่เป็นผู้ประกันตนตามระบบประกันสังคมนะครับก็อย่าลืมเช็คข้อมูลการนำส่งประกันสังคมของเราไว้ด้วยครับจะได้เอามาลดหย่อนภาษีได้อย่างถูกต้องครับผมถ้าใครเห็นว่ามีประโยชน์นะครับอย่าลืมฝากกดติดตาม TAXBugnoms แล้วก็ติดตามรายการค่าลดหย่อนตัวอื่นด้วยนะครับประกันชีวิตก็เป็นอีกตัวหนึ่งครับที่ลดหย่อนภาษีได้ครับสิทธิ์สูงสุดในการลดหย่อนภาษีก็คือตามที่จ่ายจริงแต่สูงสุดแล้วเนี่ยไม่เกิน 100,000 บาทครับโดยมีเงื่อนไขนิดนึงคือเมื่อเอาประกันชีวิตไปรวมกับประกันสุขภาพแล้วเนี่ยสิทธิ์ในการลดหย่อนภาษีสูงสุดต้องไม่เกิน 100,000 บาทครับใครซื้อประกันชีวิตอย่างเดียวเนี่ยก็ได้ 100,000 ใครซื้อประกันชีวิตกับประกันสุขภาพรวมกันก็ต้องไม่เกิน 100,000 ด้วยสำหรับเงื่อนไขการลดหย่อนประกันชีวิตนะครับจะต้องมีเรื่องของระยะเวลาครับคุ้มครองตั้งแต่10 ปีเป็นต้นไปได้รับเงินคืนไม่เกิน 20% ของเบี้ยประกันรายปี อยากให้เช็คจากตัวแทนประกันว่าประกันชีวิตที่ทำเนี่ยมันลดหย่อนภาษีได้ไหมลดหย่อนได้เท่าไหร่เช็คให้แน่นะครับเขาจะระบุไว้ว่าเป็นประกันชีวิตที่เอาไปลดหย่อนภาษีได้เท่าไหร่ก็ให้ใช้ตัวเลขตามนั้นครับ ฝั่งประกันสุขภาพนะครับลดหย่อนภาษีสูงสุดได้เนี่ยครับไม่เกิน 25,000 บาทครับและเมื่อรวมกับประกันชีวิตก็จะต้องไม่เกิน 100,000 บาทครับตัวเนี้ยประกันสุขภาพเนี่ยมันเป็นเรื่องของความคุ้มครองในการรักษาพยาบาลความเจ็บป่วยหรือว่าเกี่ยวกับการประกันโรคร้ายแรงหรือดูแลสุขภาพระยะยาวต่างๆนะครับเงื่อนไขเช็คที่ตัวแทนหรือว่าบริษัทประกันก็ได้ครับว่าประกันสุขภาพที่เราทำเนี่ยสามารถลดหย่อนภาษีได้หรือเปล่าคำแนะนำหนึ่งที่พี่หนอมอยากแนะนำไว้นะครับประกันสุขภาพเนี่ยเวลาทำอย่าไปจำกัดอยู่ที่การลดหย่อนภาษีที่ 25,000 นะครับถ้าความจำเป็นความคุ้มครองที่เราต้องการเนี่ยมันมากกว่านั้นก็ทำประกันมากกว่านั้นได้ครับไม่ผิดเลยนะครับประกันสุขภาพคุณพ่อคุณแม่ครับใครทำประกันสุขภาพให้กับคุณพ่อคุณแม่นะครับสามารถเอามาลดหย่อนภาษีได้สูงสุด 15,000 บาทครับขอแค่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยมีรายได้ไม่เกิน 30,000 บาทต่อปีก็สามารถทำประกันสุขภาพสำหรับคุณพ่อคุณแม่เนี่ยและเอามาลดหย่อนภาษีได้แล้วครับในกรณีที่ลูกๆช่วยกันจ่ายนะครับก็สามารถหารแบ่งสัดส่วนที่จ่ายเนี่ยเอามาใช้ลดหย่อนภาษีของแต่ละคนได้เลยครับแนะนำนิดนึงนะครับในกรณีทำประกันสุขภาพให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยอย่าลืมแจ้งทางบริษัทประกันด้วยว่าเราต้องการไปลดหย่อนภาษีในส่วนของประกันสุขภาพสำหรับคุณพ่อคุณแม่นะครับเอกสารต่างๆรวมถึงข้อมูลที่ส่งให้กับทางสรรพากรจะได้ออกได้อย่างถูกต้องแล้วก็เหมาะสมไม่มีปัญหาภาษีในภายหลังครับ RMF ครับหรือว่ากองทุนรวมเพื่อการเลี้ยงชีพครับใช้สำหรับคนที่วางแผนเกษียณครับซึ่งสามารถซื้อได้สูงสุดนะครับ 30% ของเงินได้ของเราครับแต่ไม่เกิน 500,000 บาทซึ่งมีให้เลือกมากมายหลากหลายสินทรัพย์นะครับขึ้นอยู่กับระดับความเสี่ยงและผลตอบแทนที่เราคาดหวังครับโดยเงื่อนไขของกฎหมายนะครับมีดังนี้ครับข้อแรกครับต้องซื้อติดต่อกันทุกปีครับแต่ถ้าเกิดมีปีไหนพลาดไปจริงๆผิดเงื่อนไขเนี่ยกฎหมายให้แบบปีเว้นปีก็พอไหวครับข้อ2ครับต้องถือหน่วยลงทุนนะครับนับจากวันที่ซื้อวันแรกเนี่ยไม่น้อยกว่า5ปีครับและผู้ลงทุนนะครับต้องมีอายุมากกว่า 55 ปีขึ้นไปครับถึงจะสามารถขายคืนกองทุนนี้ได้ครับดังนั้นกองทุนนี้เนี่ยจะเหมาะกับคนที่ต้องการวางแผนระยะยาวสำหรับการเกษียณครับกองทุนนี้เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับที่จะช่วยให้เราเก็บเงินได้รวมถึงได้ลดหย่อนภาษีอีกด้วยครับกองทุนสำรองเลี้ยงชีพครับหรือว่า PVD ครับกองทุนนี้นะครับหลายคนอาจจะเรียกว่า Provident Fund ครับเป็นกองทุนสำหรับมนุษย์เงินเดือนที่นายจ้างเขามีกองทุนประเภทนี้ให้เป็นสวัสดิการครับโดยปกตินะครับเราจะเลือกสะสมได้ 2-15% ของเงินเดือนที่เราได้รับในแต่ละเดือนครับส่วนนายจ้างเนี่ยจะสมทบเท่าไหร่เนี่ยขึ้นอยู่กับสวัสดิการที่บริษัทมีให้นะครับโดยสามารถนำมาลดหย่อนภาษีได้สูงสุดนะครับไม่เกิน 500,000 บาทครับแต่สิ่งสำคัญของ PVD คืออะไรรู้ไหมครับคือประเภทกองทุนที่เราลงทุนครับเราควรจะเลือกลงทุนในกองทุนที่เหมาะสมกับระดับความเสี่ยงของเราถ้าบริษัทไหนมีกองทุนให้เลือกหลากหลายก็เลือกกองทุนให้เหมาะสมเพื่อที่เราจะได้มีโอกาสรับผลตอบแทนที่มากขึ้นยังไงอย่างนั้นเลยละครับใครที่สะสมอยู่นะครับเช็คให้ดีแล้วถ้าแผนไหนเหมาะสมเนี่ยอยากจะเก็บเงินเพิ่มเปอร์เซ็นต์ได้นะกองทุนการออมแห่งชาติครับหรือว่ากอชครับสะสมเพื่อลดหย่อนภาษีได้สูงสุดนะครับ 13,200 บาทครับกองทุนนี้เนี่ยสำหรับคนที่เป็นฟรีแลนซ์เลยครับใครที่เป็นฟรีแลนซ์อยากจะเก็บเงินนะครับเราไม่มี PVD เราสามารถสะสมผ่านกองทุนนี้ได้ครับแม้ว่าตัวเลขจะน้อยไปสักหน่อยนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่เราจะได้รับผลประโยชน์ครับในรูปแบบของเงินบำนาญแล้วก็ผลตอบแทนจากการลงทุนที่ทางกอชเขามีไว้ด้วยนะครับใครสนใจเนี่ยอย่าลืมไปศึกษาเพิ่มเติมเลยนะครับแต่ต้องบอกว่าสำหรับมนุษย์เงินเดือนเนี่ยกองทุนนี้ไม่สามารถสะสมเพิ่มได้นะครับให้ไว้เฉพาะสำหรับคนที่เป็นฟรีแลนซ์เท่านั้นครับและที่สำคัญถ้าเกิดสะสมตามที่กฎหมายกำหนดรัฐมีสมทบเงินให้อีกนิดหน่อยด้วยครับผม กองทุนรวมเพื่อการออมครับหรือว่า SSF ครับสามารถลดหย่อนภาษีได้สูงสุดนะครับ 30% ของเงินได้แต่ไม่เกิน 200,000 บาทครับโดย SSF นะครับก็มีสินทรัพย์ให้เลือกลงทุนหลากหลายมากมายเหมือนกับ RMF เลยครับเพียงแต่ว่าวัตถุประสงค์ในการลงทุนเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของการลงทุนระยะยาวครับที่มีอายุ 10 ปีขึ้นไปครับ RMF เนี่ยไว้สำหรับเกษียณแต่ SSF ไว้สำหรับ 10 ปีขึ้นไป ดังนั้นใครจะซื้อเนี่ยก็เช็คตรงนี้ให้ดีครับแต่ SSF เนี่ยซื้อปีไหนลดหย่อนภาษีปีนั้นครับไม่จำเป็นต้องซื้อติดต่อกันทุกปีเหมือนกับ RMF ครับและในปัจจุบันนะครับกฎหมายเนี่ยกำหนดให้เราซื้อ SSF ได้ถึงปี 2567 เท่านั้นนะครับก็ต้องมารอดูกันต่อว่ากฎหมายจะมีการขยายเวลาเพิ่มขึ้นหรือเปล่าใครสนใจลงทุนระยะยาวนะครับ10 ปีขึ้นไปอย่าลืมนะครับ SSF ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจครับผมค่าลดหย่อนตัวหนึ่งครับที่หลายคนอาจจะไม่รู้จักครับนั่นคือค่าลดหย่อนบริจาคให้พรรคการเมืองที่เราชอบครับเราเอามาลดหย่อนภาษีได้สูงสุดคือ 10,000 บาทกันเลยครับใครที่ชอบพรรคไหนเป็นพิเศษนะครับก็อย่าลืมครับเงินสนับสนุนหรือว่าเงินบริจาคของเราสามารถเอามาลดหย่อนภาษีได้ครับแต่ว่าสูงสุดไม่เกิน 10,000 บาทเท่านั้นนะว่าแต่จะบริจาคให้พรรคไหนดีครับ ค่าลดหย่อนเงินบริจาคครับปกติครับเงินบริจาคจะลดหย่อนภาษีได้ 1 เท่าครับแต่มีเงินบริจาคบางตัวที่สามารถลดหย่อนภาษีได้ถึง 2 เท่าเลยครับเช็ครายชื่อเงินบริจาคที่ลดหย่อนภาษีได้ 2 เท่าเนี่ยตาม list ตรงนี้ครับการบริจาคในปัจจุบันเนี่ยนอกจาก 1 เท่าและ 2 เท่าเมื่อกี้ครับยังมีวิธีการบริจาคที่เรียกว่า e-donation ด้วยครับ e-donation ที่ว่านี้นะครับเราไม่ต้องเก็บใบเสร็จหรือว่าใบรับเงินในการบริจาคเลยครับเนื่องจากจะมีการส่งข้อมูลกับทางสรรพากรโดยตรงเลยครับดังนั้นใครบริจาคที่ไหนนะครับเช็คดูครับถ้าเป็น e-donation เราไม่จำเป็นต้องเก็บหลักฐานแล้วครับผมและเราสามารถไปเช็คข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยได้ที่เว็บไซต์กรมสรรพากรด้วยครับหลังจากที่เราบริจาคเสร็จแต่ต้องบอกว่าเงินบริจาคทั้ง 2 เท่าและ 1 เท่านะครับสิทธิในการลดหย่อนภาษีสูงสุดเนี่ยจะต้องไม่เกิน 10% ของเงินได้สุทธิก่อนหักเงินบริจาคครับใครสนใจเรื่องนี้เพิ่มเติมเนี่ยแปะลิงก์ไว้ให้ในคอมเมนต์แล้วกันนะครับ